สิว ฝ้า กระ ผิวดำคล้ำเสีย เป็นอะไรที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยต้องเจอเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะกับปัญหาเหล่านี้ แต่พลอยนะคะเป็นยิ่งกว่านั้นอีกค่ะ เพราะด้วยการใช้ชีวิตประจำวันนะคะไลฟ์สไตล์การทำงาน ต้องออกไปเจอฝุ่น เจอแดด มลภาวะต่างๆนะคะ เจอไฟนีออน แสงแฟลชอย่างเงี้ย แล้วการแต่งหน้าทุกๆวันนะคะ บ่อยๆ หรือว่าการพักผ่อนน้อย ปัญหาพวกนี้มันเป็นปัจจัยหลักเลยค่ะ ที่ทำให้ผิวของพลอยไม่แข็งแรงแล้วก็เกิดสิว ก่อนหน้านี้นะคะพลอยเนี่ยเป็นสิวผดบริเวณตรงนี้ ช่วงนี้แล้วก็ช่วงคางนะคะเนี่ย มันยังทิ้งรอยไว้อยู่เลยนะคะ ก็คือเป็นคนที่แบบว่าพักผ่อนน้อยมากๆนะคะ นอนเกือบเช้า ตื่นมาก็ต้องแต่งหน้าออกไปทำงานนะคะ ถ่ายรูปเจอแสงแดดเจอฝุ่นอย่างเงี้ย อย่างแดดแบบช่วงบ่าย ถ่ายแบบว่า เอ้ย กลางกลางทะเลอย่างเงี้ย มันมันเป็นอะไรที่มันแย่มากๆนะคะ กับผิวเราอะกับสุขภาพผิวเรานะคะ แล้วพลอยนะคะก็พยายามที่จะแบบว่าลองทานอาหารเสริมมาหลายตัวนะคะ ทาครีมบำรุงหลายตัวมากๆนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขึ้นมากขนาดนั้นนะคะ มันก็ยังเป็นปัญหาอย่างนี้อยู่นะคะ และที่สำคัญนะคะ เวลาเป็นรอบเดือนต้องบอกเลยว่าพอเวลาพลอยเป็นรอบเดือนใช่ไหมฮอร์โมนมันแบบเหมือนมันเปลี่ยนแปลงแบบพุ่งปี๊ดไปอย่างเงี้ยทีเดียวพวกสิวอุดตันต่างๆนะคะ มันก็กลายมาเป็นสิวอักเสบเนี่ยขึ้น เนี่ยจะเห็นว่ามันเนี่ยยังเป็นรอยทิ้งไว้อยู่นะคะ อย่างช่วงสองเดือนก่อนเนี้ยรอยมันคือรอยมันหายากมากๆอะแล้วแบบมันก็ท้อเนาะมันแล้วมันต้องทำงานแต่งหน้าทุกๆวันอย่างเงี้ยบางทีการแต่งหน้ามันก็ลำบากใช่ไหมคะต้องกลบสิวเออถ่ายรูปมาอย่างเงี้ยรูปไม่สวยก็ต้อง retouch คือมันแบบมันก็รู้สึกว่าเออมันเหนื่อยอะทำยังไงมันถึงจะรักษาหายเงี้ยแล้ววันหนึ่งนะคะพลอยนะคะก็เล่นเฟซเล่น ไอ จี ไปเรื่อยๆนี่แหละแล้วพลอยก็ไปเลื่อนเจอนะคะอาหารเสริมตัวนึงมันเป็นคอลลาเจนแล้วรีวิวมันเยอะมากๆช่วงนั้นเนี่ยเขาลดราคาอยู่เขามีราคาโปรโมชั่นเออมันก็แบบว่าเฮ้ยซื้อมาลองดีไหมอะไรอย่างงี้คือแบบถ้ามันไม่เห็นผลมันก็ไม่เสียดายมากเท่าไหร่เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แพงมากเลยขนาดนั้นนะคะก็ลองสั่งมาทานดูพอทานไปได้ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คือไม่ได้คาดหวังนะก็ทานทุกวันแหละทานทานทานไปอย่างเงี้ยทีนี้มันก็บังเอิญไปเจอตอนอาบน้ำอ่ะแล้วก็แบบจับไปลูบหลังก็แบบเฮ้ยทำไมสิวผดที่หลังอะไรเงี้ยมันหายไปทั้งที่เราก็ทำงานเหมือนเดิมนะเพราะว่าเราก็ออกไปเจอแสงแดดอะไรเหมือนเดิมอย่างเงี้ยร้อนเหงื่อออกเหมือนเดิมแต่แบบสิวที่หลังที่เคยเป็นอย่างเงี้ยมันเริ่มแห้งลงเออมันไม่เป็นแบบสิวเม็ดเล็กๆเจ็บๆเหมือนแต่ก่อนแล้วเราก็แบบว่าอุ๊ยเพราะว่าเรากินอาหารเสริมตัวนี้หรือเปล่านะอะไรเงี้ยอ่ะเราก็ทานมาเรื่อยๆจนหมดกระปุกที่หนึ่งเราก็สังเกตได้ว่ามันวนกลับมาครบที่เราเป็นรอบเดือนทีนี้สิวที่เราเคยอักเสบเยอะๆอ่ะเดือนนี้มันน้อยลงมากมันมีอยู่ประมาณแค่สองเม็ดนะคะเนี่ยเป็นตรงคาง ตรงเนี้ย แบบว่าช่วงช่วงเนี้ยนะที่พลอยจำได้อะเออคือมันน้อยปกติมันจะขึ้นตรงหน้าผากใครนะคะที่นอนดึกจะรู้นะว่าคนนอนดึกอาจจะชอบเป็นสิวตรงคางกับตรงหน้าผากทีนี้พลอยอะก็มาสังเกตว่าเฮ้ยเดือนนี้มันเป็นแบบแค่น้อยมันน้อยลงนะอย่างเงี้ยเป็นแบบแค่สองเม็ดเองทั้งที่เราก็นอนดึกเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าเฮ้ยหรือว่ามันเป็นอันนี้หรือเปล่าอะเราก็เข้าไปดูทีนี้เขาก็มีโปรโมชั่นหนักมากๆรอบนี้พลอยก็เลยตัดสินใจนะคะว่าจะมาเล่าให้ฟังว่าตัวที่พลอยกินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนั้นน่ะมันเป็นอะไรมันคืออะไรเผื่อจะช่วยให้ใครนะคะที่มีปัญหาแบบพลอยอยู่เนี่ยมันดีขึ้นนะคะตัวนั้นก็คืออันนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ BM Collagen Go นะคะ เป็นอาหารเสริมนะคะ ในรูปแบบเม็ดแคปซูลนะคะ เป็นคอลลาเจน เป็นอาหารเสริม หลายๆคนถามว่าเฮ้ยคอลลาเจนมันสำคัญอะไรกับเรายังไง ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ฮอร์โมนส่วนใหญ่ของเราอย่างเงี้ย เออ มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสิว แบบรอยดำ รอยแดง ผิวไม่แข็งแรง อารมณ์แปรปรวนอย่างเงี้ย ยิ่งเวลาเราเป็นรอบเดือนใช่ไหม ฮอร์โมนเรามันไม่สมดุล เออ แต่อย่างน้อยๆ แต่ละเดือนน่ะเราต้องเป็นสิวแน่ๆ อันนี้จริงเลยนะคะ พลอยนะคะก็อยากแนะนำว่าใครนะคะที่มีปัญหาเหมือนพลอยนะคะ หรือว่ามีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเหมือนกัน ก็คือต้องออกไปเจอแดดแต่งหน้าทุกวันเจอฝุ่นเงี้ย หรือว่าใครนะคะที่เป็นสิวฮอร์โมนที่เป็นอยู่แล้ว เออ ก็อยากแนะนำนะคะให้ลองทานดูนะคะ เพราะว่า BM Collagen กระปุกนี้นะคะ เขาเนี่ยมีสารสกัดนะคะที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เขามีอย.นะคะ ที่สำคัญก็คือใครนะคะที่อายุตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถที่จะทานได้เลยนะคะ ก็คือเขาเนี่ยรับรองว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายอะไรกับร่างกายเราเลยนะคะ พลอยก็ทานมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยก็คือเนี่ยเนี่ยทานอยู่นะคะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นกระปุกที่สามแล้วนะ เออ ก็อยากจะแนะนำว่ามันดีนะคะ มันดีจริงๆ ดูผิวนะ วันนี้คือแต่งหน้าน้อยมากๆนะคะ คือแบบสภาพเนี่ยดู คือไม่ได้ออกไปไหนเลย ใส่เสื้อบอลอะไรอย่างนี้เลยนะคะ คิ้วก็แค่ปัดแค่เนี้ย มันอาจจะยังเห็นว่ามันเป็นรอยนะคะ แต่คือผิวมันดีขึ้น มันละเอียดขึ้น มันเนียนขึ้นนะคะ อย่างสิวที่เป็นอย่างเงี้ย รอยดำมันหายไวขึ้นปกติคือพอใช้เวลาประมาณ สาม เดือนเลยนะ ควบคู่กับการทายาแต้มสิว ลดรอยสิว เลเซอร์ กว่ารอยมันจะหาย แต่อันนี้คือไม่ได้ไปไม่มีเวลาไปทำเลยนะคะ ก็ปล่อยให้มันหายเองตามธรรมชาติเนี่ยก็ประมาณ สองสาม อาทิตย์อะ คือมันก็จางลงไปเยอะมากๆนะคะ วิธีทานนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ทานแค่วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะ แต่พลอยนะคะมีทริคนะคะฉบับเร่งด่วนนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าอยากจะกู้หน้ากู้ร่างกายที่มันพังแบบเร่งด่วนจัดไปเลยค่ะ สอง เม็ดแบบนี้ค่ะ ข้างในเขานะคะก็เป็นแคปซูลนะคะ สีชมพูอ่อนแบบนี้ นี่ค่ะ ก่อนนอนทานแค่สองเม็ดเท่านั้นค่ะ ง่ายๆนะคะ แบบนี้ทุกวันนะคะ รับรองค่ะ ยังไงก็เห็นผลแน่นอนค่ะ และราคาเขาเนี่ยต้องบอกว่าย่อมเยามากๆเลยนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นแบบจัดหนักมากๆ ก็คือ ห้า กระปุกเนี่ยแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครนะคะที่ทานอาหารเสริมตัวไหนนะคะ แล้วก็ยังไม่เห็นผลนะคะ